โรงพยาบาลแม่สอดตรวจคัดกรองสุขภาพวัดความดันไขมันและเบาหวานให้กับชาวชุมชนวัดหลวง
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ศูนย์สุขภาพโรงพยาบาลแม่สอดออกให้บริการเพื่อให้บริการตรวจคัดกรองสุขภาพผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 45 ปีขึ้นไปให้กับชาวชุมชนวัดหลวงณ ที่ทำการชุมชนวัดหลวง เขตเทศบาลนครแม่สอด โดยทางประธานคณะกรรมการชุมชนวัดหลวงพร้อมเจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขชุมชนวัดหลวงนำชาวชุมชนที่มีอายุตั้งแต่ 45 ปีขึ้นไป เข้ารับการตรวจพร้อมรับคำปรึกษาโรคตั้งแต่ยังไม่มีอาการหรือยังไม่พบโรคซึ่งโดยทั่วไปแพทย์มักแนะนำให้มีการตรวจ และให้คำปรึกษาปีละ 1 ครั้ง ดังนั้นเราจึงมักเรียกว่าตรวจสุขภาพหรือการตรวจสุขภาพประจำปี รวมถึงเป็นการค้นหาโรคเรื้อรังในเบื้องต้นที่พบได้บ่อยในคนที่มีอายุตั้งแต่ 45 ปีขึ้นไป เช่น โรคไขมันในเลือดสูง เบาหวาน ความดันโลหิตสูง ซึ่งโรคดังกล่าวหากตรวจพบตั้งแต่ในระยะเริ่มแรก อาการจะไม่รุนแรงสามารถดูแลสุขภาพด้วยตนเองได้ หากปล่อยให้เป็นเรื้อรัง หรือไม่ได้รับการดูแลรักษาที่ถูกต้อง อาจทำให้เกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดตามมาในภายหลัง ความบ่อยของการตรวจสุขภาพขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเช่น อายุสุขภาพพื้นฐานของแต่ละคน หรือเป็นการตรวจสุขภาพเพื่อป้องกัน หรือคัดกรองเฉพาะโรค การตรวจสุขภาพตามปัจจัยเสี่ยงของแต่ละคน เช่น โรคเบาหวาน โรคหลอดเลือดหัวใจ หรือเป็นการตรวจสุขภาพตามคำแนะนำของแพทย์พยาบาล หรือเป็นการตรวจสุขภาพตามความประสงค์ของแต่ละคน ดังนั้นควรตรวจทุก 3 เดือนในผู้ที่มีปัจจัยเสี่ยงสูงต่อการเป็นโรคเบาหวาน และทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแม่สอดจะออกให้บริการตรวจสุขภาพวัดความดันไขมันและเบาหวาน ในวันอาทิตย์ที่ 27 กันยายน ชุมชนร่วมใจ ณ วัดอรัญญเขต วันเสาร์ที่ 3 ตุลาคมชุมชนจอกจอสามัคคี ณ ที่ทำการชุมชนจอกจอสามัคคี และในวันอาทิตย์ที่ 4 ตุลาคมชุมชนปู่แดง ณ ที่ทำการชุมชนปู่แดง จึงฝากประชาสัมพันธ์มาให้ได้รับทราบโดยทั่วกัน